รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะเก่าณอำเภอบางไทรซึ่งสั่งคุมเข้มปิดทางเข้าออกแล้วนะครับพร้อมดูแลให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงครับ นายสมศักดิ์เจริญไพฑูรย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายอำเภอบางไทรหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบสาเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะเก่าที่หมู่ที่สามตำบลบ้านแป้งอำเภอบางไทรสืบเนื่องจากเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวนะครับได้เกิดขึ้นนานกว่า ห้า ชั่วโมงโดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทีมกู้ภัยเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดมกำลังเข้าทำการดับเพลิงจนสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับได้กล่าวถึงสาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ว่าน่าจะเกิดจากการทับถมของขยะที่มีปริมาณมากโดยที่ผ่านมาทางอำเภอบางไทรและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้สั่งให้หยุดการดำเนินการรับขยะมาแล้วนะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่ายังคงมีการลักลอบนำขยะเข้ามาในพื้นที่เข้ามาทิ้งทำให้มีขยะค้างอยู่กว่า ห้าสิบ ตันในพื้นที่กว่า สิบ ไร่ทางนี้เบื้องต้นได้สั่งการให้ทางอำเภอนะครับเข้าตรวจสอบและเชิญเจ้าของบ่อมาทำการสอบสวนพร้อมทั้งทำการตรวจสอบมลพิษทางอากาศในระยะรัศมี ห้า กิโลเมตรไม่พบค่ามลพิษที่เป็นอันตรายกับประชาชนนะครับพร้อมกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้คุมเข้มปิดทางเข้าออกห้ามให้บุคคลใดเข้ามายังในพื้นที่แห่งนี้พร้อมสั่งดูแลประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงที่อาจจะได้รับผลกระทบจากเหตุเพลิงไหม้บ่อขยะครับ
ได้ได้ได้มาดูพื้นที่ตั้งแต่เมื่อคืนนะเรื่องสภาพอากาศนะครับ ซึ่งจากการตรวจสอบสภาพอากาศไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็ในวันนี้ก็จะตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งในเรื่อง พี เอ็ม สองจุดห้า เมื่อกี้คุยกับทางอำเภอคุยกับทางอบตแล้วนะฮะก็ต้องเข้มงวด เมื่อปิดแล้วก็ต้องห้ามคนเข้าออกเด็ดขาดที่ผ่านมาก็ทราบว่ามีการลักลอบเข้ามาคุ้ยหาขยะบ้างนะครับ ต่อไปก็ต้องเข้มงวดห้ามเข้าออกเลย